สวัสดีครับนะครับวันนี้พบกับผมนะครับ Supตั้มนะครับจากมิตซูบิชิสาขานวมินทร์นะครับวันนี้อีกแล้วนะครับก็จะมีการส่งมอบนะครับรถ Xpander GT สีขาวมุกนะครับวันนี้ผมเลยมารีวิวนะครับแล้วก็พร้อมจัดโปรโมชั่นไปเลยทีเดียวนะครับก็คันนี้นะครับเป็น Xpander GT นะครับสีขาวมุกนะครับราคานะครับ แปดแสนเจ็ดหมื่นสามพัน บาท รวมค่าสีแล้วเรียบร้อยนะครับจัดโปรโมชั่นอยู่ที่ ห้าหมื่นสามพันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ห้าหมื่นสามพันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะฮะมีแต่งอะไรบ้างนะครับแต่งเต็มแค่ไหนนะครับเริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับด้านหน้านะครับก็จะแถมคุณลูกค้านะครับเป็นโลโก้นะครับ Xpander นะครับสีดำด้านนะครับ ตัวนี้นะครับด้านหน้านะครับออกแบบใหม่เลยนะครับอ่ากระจังหน้าออกแบบใหม่นะครับเป็นแบบ Dynamic Shield Design นะครับตัวนี้นะครับก็เป็นเอกลักษณ์นะครับเป็นเอกลักษณ์ของทางมิตซูบิชิตอนนี้ด้วยนะครับอ่าด้านล่างนะครับก็จะเป็นชุดแต่ง Sport Rider นะครับพร้อมไฟ แอล อี ดี นะครับตัวนี้นะครับเป็นชุดแต่งทรง วี แปด นะครับทรง วี แปด นะครับกระจังหน้าแบบรังผึ้งแบบนี้นะครับแล้วก็ด้านหน้านะครับมีโลโก้ Rider นะครับตัวนี้พร้อมไฟ แอล อี ดี ด้านซ้ายและด้านขวานะครับอ่าส่วนมาด้านข้างนะครับด้านข้างนะครับชุดแต่ง Xpander Cross กับ จี ที จะแตกต่างกันนะครับตรงชุดแต่ง Xpander GT เนี่ยจะมีสเกิร์ตด้านข้างมาให้ด้วยนะครับตัดขอบแดงแบบนี้นะครับอ่าทั้งสองด้านเลยนะครับแล้วก็ด้านบนนะครับก็ติดตั้งให้คุณลูกค้านะครับเป็นคิ้วกันสาดนะครับทั้งหมดสี่ชิ้นนะครับพร้อมโลโก้ Xpander นะครับแล้วก็เบ้ามือนะครับสีดำด้านนะครับตัวนี้ก็เอาไว้กันรอยกันเล็บได้นะครับพร้อมโลโก้สีดำเช่นเดียวกันนะครับอ่า Xpander นะครับแล้วก็มาทางด้านหลังบ้างนะครับด้านหลังนะครับชุดแต่งนะครับทรง วี แปด นะครับจะเป็นแบบนี้นะครับจะเป็นแบบนี้นะครับก็จะเป็นทรงท่อเหลี่ยมแบบนี้นะครับอ่าท่อเหลี่ยมคู่นะครับแล้วก็ มีเซ็นเซอร์ถอยให้อีกสองจุดนะครับเซ็นเซอร์ถอยให้อีกสองจุดนะครับแล้วก็ติดตั้งเป็นประตูท้ายไฟฟ้าให้คุณลูกค้านะครับตัวนี้เป็นตัวกล่องทองนะครับกล่องเงียบนะครับเปิดปิดนี่เงียบเบามากนะครับสามารถเปิดปิดได้สามตำแหน่งด้านหลังนะครับอัปเกรดที่รีโมทนะครับแล้วก็ด้านหน้านะครับตัวนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวลองปิดให้ดูนะครับอ่ะด้านในนิดนึงนะครับด้านในก็จะมีถาดท้ายนะครับ Xpander นะครับพร้อมโลโก้นะครับแถมให้คุณลูกค้าแบบนี้นะครับอ่าโปรโมชั่นนี้นะครับ ห้าหมื่นสามพันแปดร้อย บาทนะครับอ่า อ่าลองปิดให้ดูนะครับ อ่า ติดตั้งประตูท้ายไฟฟ้าแบบนี้นะครับฟังเสียงนะครับ อ่าล็อกสองชั้นนะครับตัวนี้เบาและเงียบมากนะครับเซ็นเซอร์ถอยอีกสองจุดนะครับอ่าพร้อมตัวนี้นะครับเป็นชุด Sport Rider วี แปด นะครับอ่าจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็มาดูด้านในนิดนึงนะครับ ด้านในนะครับติดตั้งเป็นจอนะครับ จอเพดานกลางนะครับขนาดสิบนิ้วนะครับด้านหน้าแสดงผลยังไงด้านหลังแสดงผลอย่างนั้นนะครับสามารถดูหนังฟังเพลงนะครับ YouTube จุกนะครับ Netflix ได้ทุกอย่างเลยนะครับตัวนี้ติดตั้งแถมให้ฟรีนะครับ แล้วก็ชุดพรมพยางนะครับ ชุดพรมพยางนะครับของมิตซูแท้นะครับ แล้วก็ด้านหน้านะครับ ก็ติดตั้งเป็นจอ Android ขนาด เก้า นิ้วนะครับ ฟังก์ชัน สิบ นะครับ แล้วก็กล้องบันทึกหน้ารถพร้อม memory card นะครับ fast charge แล้วก็ระบบปลดล็อกต่างๆนะครับเดี๋ยวลองเปิดสักหนึ่งฟังก์ชันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันกล้องบันทึกหน้ารถนะครับ สามารถดู reaction ภายในตัวได้เลยนะครับ สังเกตไฟแดงที่กระพริบตรงนี้นะครับ ตัวนี้มีการ record อัตโนมัตินะครับ เวลาเราสตาร์ทเครื่องก็บันทึกอัตโนมัติเลยนะครับ แล้วก็สามารถดู reaction โดยการที่กดหน้าจอหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็กดไปที่ตัวเลือกการดู วิดีโอก่อนหน้านี้นะครับอ่านะครับ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ พอดูเสร็จแล้วกดปุ่ม Home นะครับ ตัวนี้ตัดทุก สาม นาทีนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับ แล้วก็เป็นปุ่ม push start นะครับ ระบบ multifunction ที่พวงมาลัยนะครับ ระบบล็อกความเร็วนะครับ ตัวเปิดปิดฝาท้ายไฟฟ้าอีกหนึ่งจุดนะครับ ระบบระบบป้องกันการลื่นไถลนะครับ กระจกปรับไฟฟ้านะครับอ่าเดี๋ยวทวนกันอีกนิดนึงนะครับ ก็สำหรับ รุ่นนี้นะครับ Xpander จี ที สีขาวมุกนะครับ ก็จัดโปรโมชั่นอยู่ที่ ห้าหมื่นสามพันแปดร้อย นะครับ แถมอะไรบ้างนะครับ ก็จะแถมตามที่รีวิวหลักๆ ตามนี้เลยนะครับ ก็จะมีชุดแต่งนะครับ จอหน้าจอกลางประตูท้ายไฟฟ้าโลโก้เบ้ามือนะครับ ถาดท้ายนะครับ แล้วก็กันสาดนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ แถมให้คุณลูกค้านะครับ แพ็กเกจเคลือบแก้ว เช่นเดียวกันนะครับ แพ็กเกจเคลือบแก้วนะครับแถมให้คุณลูกค้าเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ แล้วแต่เดือนโปรโมชั่นแล้วแต่เดือนนะครับ แล้วก็พิเศษนะครับคันนี้นะครับแถมเป็นแพ็กเกจบำรุงรักษา ห้า ปีนะครับ ฟรีค่าแรงค่าอะไหล่และเคมีภัณฑ์ด้วยนะครับอ่าตัวนี้นะครับ นะครับ ย้ำนะครับ ใช้เงินออกรถเพียง ห้าหมื่นสามพันแปดร้อย นะครับ ห้าหมื่นสามพันแปดร้อย นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ Supตั้มนะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า เก้า หก หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง นะครับ โชว์รูมมิตซูบิชิสาขานวมินทร์นะครับ ตั้งอยู่ถนนนวมินทร์ซอยนวมินทร์ห้าสิบ นะครับ ติดกับถนนใหญ่ข้างธนาคารกรุงไทยนะครับ คุณลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ เข้ามาทดลองขับมาสอบถามโปรโมชั่นนะครับ มาพูดคุยกันก่อนก็ได้นะครับ ก่อนตัดสินใจนะครับ มาทดลองขับก่อนนะครับ แล้วก็ โปรโมชั่นนะครับ สิทธิข้าราชการนะครับ สิทธิสิทธิพิเศษต่างๆนะครับ สิทธิข้าราชการลูกค้าเก่ามิตซูนะครับ แล้วก็บริษัทคู่ค้านะครับ พนักงานรัฐวิสาหกิจนะครับ ก็ยังมีอยู่นะครับอ่าคุณลูกค้าก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ หรือว่าโทรมาเบอร์ผมโดยตรงได้เลยนะครับผมอ่าสำหรับวันนี้นะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับ ขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ Xpander จี ที สีขาวมุกฝากไว้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ